เอาละครับกลับเข้ามาสู่รายการอร่อยคลับอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ขอบอกตรงนี้แป๊บนึงแล้วกันนะครับว่าวันนี้ท้ายรายการของเรานะครับก็จะมีการทำอาหารแบบสดๆด้วยนะครับต้องติดตามกันดูนะครับว่า
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ อร่อยได้ภายใน ห้า นาที
ใช่เชฟคนนี้คือใครแล้วก็อาหารจะหน้าตาเป็นยังไงเมนูอะไรนะครับอย่าลืมเดี๋ยวประมาณท้ายชั่วโมงนะครับได้รู้กันแน่นอน
ค่ะ ใช่แล้วค่ะสำหรับเบรกนี้นะคะ
ครับผม
เราก็มีเอ่ออาหารเรียกว่าอาหารได้ไหมคะ อาหารชนิดใหม่นะคะ มาแนะนำนะคะ ก็คือสาหร่ายพันธุ์ใหม่นะคะ ที่เพิ่งถูกคิดค้นขึ้นมาเป็นผลิตภัณฑ์นั่นเองนะคะ ซึ่งสาหร่ายตัวนี้เนี่ยดีต่อร่างกายมากๆนะคะ ซึ่งร่างกายเนี่ยสามารถดูดซึมได้ในระดับเซลล์นะคะ ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน โดยไม่ต้องผ่านกระบวนการย่อยมาถามรายละเอียดกับคุณวชิรศักดิ์วงศ์ตระกูลชัย หรือว่าคุณเอ็มนะคะ ผู้อำนวยการตลาด Vital Life Plus กันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดี
ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
เอาละครับก่อนอื่นเลยผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบนะพวกที่รักษาสุขภาพพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าก็ต้องหาความรู้กันนิดนึงนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยมันดียังไงมันเป็นยังไงบ้างนะครับไอ้อย่างตัวนี้มันคืออะไรครับ
ค่ะ อืม
ตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่ามันคือสาหร่าย ซึ่งสาหร่ายเนี่ยเป็นสายพันธุ์หนึ่งเดียวในประเทศแล้วก็ในโลกนี้
ครับ
คือสาหร่ายตัวอื่นไม่มีแบบนี้เลย
ใช่ ไม่มีแบบนี้เลย คือตัวนี้จะเป็นสายพันธุ์ที่เราเพาะพันธุ์ขึ้นมาพิเศษเลยเป็น
ค่ะ
ครับ
สายพันธุ์คอโรคอเลคอเลล่าโซโลกิเนนา ดับเบิลยู แปดสิบเจ็ดสิบ
อือหืออือ
ชื่อยาวนิดนึง
ครับโอ้โห
ค่ะ
แต่ว่าคือเพาะเลี้ยงในหลอดแก้วเลย แล้วก็ทำการผลิตเฉพาะในประเทศไทยนี้มีแบรนด์นี้แบรนด์เดียวเท่านั้น
โอ้ ครับชื่อแบรนด์ว่า
ไวท์ไลท์พลัสครับ
ค่ะ
Vitalite Plus นะครับ
อืม
ค่ะ เจ้าสาหร่ายตัวนี้มีสรรพคุณหรือว่าจุดเด่นยังไงคะ ที่มันแตกต่างจากสาหร่ายตัวอื่นๆ
จุดเด่นของมันเลยก็คือตัวตัวสาหร่ายเนี่ยมีสารอาหารด้วยตัวของมันเองอย่างครบถ้วนอย่างเป็นธรรมชาติ
ครับ
เรียกว่าอาหารครบห้าหมู่เนี่ยคาร์โบไฮเดรตมีไหมมีนะครับโปรตีนกรดอะมิโนต่างๆมีไหมมีนะครับ
อืม
ค่ะ
ไขมันต่างๆ วิตามินต่างๆ แร่ธาตุต่างๆ เรียกได้ว่าเราไม่ต้องสรรหาอาหารเสริมอย่างอื่นมาทานแค่ตัวนี้ตัวเดียวได้ครบเลย
คือคุณเอ็มจะบอกว่า Vital Life Plus ตัวเดียวคือจบ
อืม
ใช่เหมือน
มีสารอาหารครบถ้วนทุกอย่างทานได้
เหมือนเราทานอาหารเลยครับพูดง่ายๆเราเรากินข้าวใช่ไหมเรากินเพื่อให้ให้ท้องอิ่มใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ครับ
เราอิ่มแค่กายไงแต่ว่าเซลล์เรายังไม่อิ่มจริงๆแล้วหลักการก็ง่ายๆ
อืม
เรากินแค่อาหารให้ครบห้าหมู่ใช่ไหมครับ
ครับผม
เรากินอาหารให้ครบห้าหมู่เนี่ยถ้าเราทำไม่ได้ทานแค่ตัวนี้วันนี้ครบละ
อืม
ค่ะ
มั่นใจได้เลยว่าครบแน่นอน
อืม
เออดีเหมือนกันนะ
ครับ และอย่างพวกที่ต้องไปหาเอ่ออย่างเช่นวิตามินเสริมต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับหรือว่าบาง
ใช่ไหม
ค่ะ
คนที่มีเขาเรียกว่าอะไรอย่างคอเลสเตอรอลหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ
เออมีปัญหาเรื่องคอเลสเตอรอลมีปัญหาเรื่องเบาหวานมีปัญหาเรื่องความดันมีปัญหาเรื่องกระดูกอยาก
อืม
ค่ะ
สมรรถภาพแข็งแรงปึงปังอยากจะผิวพรรณดีเรียกได้ว่าทั้งหมดทั้งมวลมันอยู่ที่สารอาหาร
ครับ
ถ้าร่างกายเซลล์ของมนุษย์เนี่ยได้รับสารอาหารครบถ้วนเนี่ยตัวเนี้ยไวท์ไลท์เนี่ยนะฮะทานเข้าไปแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็เรียกได้ว่ามัน generate เซลล์ของร่างกายเนี่ยมันก็จะทำให้ร่างกายของเราอวัยวะต่างๆดีขึ้นเนื้อเยื่อต่างๆดีขึ้น ระบบการทำงานก็ดีขึ้นด้วย
ค่ะ แล้วสำหรับถ้าสมมติว่าเป็นคุณผู้ชมที่แบบว่ามีโรคภัยไข้เจ็บอะไรแบบนี้นะเออโรคประจำ
โรคประจำตัว
อืม
ตัว
มีผลข้างเคียงหรือมีอะไรไหมครับ
ค่ะ
ก็อันนี้จะไม่มีผลข้างเคียงใดๆ แล้วก็การดูดซึมเนี่ยดูดซึมได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
คนไข้เด็กๆสามารถทานได้นะครับ คน เรียกได้ว่าช่วยในเรื่องของการรักษาของหมอทำให้ยาของหมอทำมีประสิทธิภาพดีขึ้น เพราะว่าอย่าง
ค่ะ
อ๋อ
หนึ่งคือ
อืม
เราต้องดูแลร่างกายเราต้องให้สารอาหารเข้าไปสู่ร่างกายร่างกายก็จะได้ฟื้นตัวเร็วขึ้น
ครับผม ครับ
ให้ยาให้ทานยาหรืออะไรต่างๆเนี่ยการทำงานการรักษาของหมอดีขึ้นมากเลย คือกินควบคู่กันไปเลยเหมือนกินกินข้าววะ
อืม เขาบอกเพราะอย่างนี้ใช่ไหมครับถึงทำให้อ่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยอยู่ในระดับ
อืม
food grade
ใช่ นี่แหละจึงเป็นสำคัญว่าในประเทศไทยยังไม่มีการคัดเกรดอาหารนะ
ครับ
แต่ในต่างประเทศเขาเริ่มมีการคัดเกรดแล้ว
ค่ะ
แล้วผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยจัดอยู่ใน
อืม
food grade เกรด A ด้วยนะ
ครับผม
อือ ฮึ
food grade เกรด A นี่เขาแบ่งยังไงอะคะสำหรับระดับ
ก็ ในหมายเลขที่เราได้เนี่ยที่ต่างประเทศเนี่ยเราคัดอยู่ในเกรด A ศูนย์ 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 หก หก
อือหือ
เรียกได้ว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยอาหารเสริมในท้องตลาดนะมีเป็นหมื่นๆมีเป็นแสนๆชนิด
ครับ
ค่ะ
ของเราเป็นเกรด A หมายเลขหกสิบหกนั่นหมายความว่าของแท้แน่นอน
การันตีในเรื่องของคุณภาพ
อืม
ใช่คือ food grade เลยต่างประเทศยอมรับครับ
ต่างประเทศยอมรับเลย ครับแล้วเขาบอกว่ามีสารอาหารอยู่ตัวหนึ่งอ่าเขาเรียกว่าเป็นสารที่มีชื่อว่า
ค่ะ
พีผ้าใช่ไหมครับ
พีผ้า
พีผ้าใช่
มันคืออะไรเออ
พีผ้าคืออะไรอ่ะ
เออหลายๆคนสงสัยใช่ไหม
ไม่เคยได้ยินเลย ใช่
จะบอกให้ว่าตัวพีผ้าเนี่ยสำคัญมากเพราะว่าบอกได้เลยว่าอาหารเสริมที่มีอยู่ในท้องตลาดทั่วประเทศไทยตอนนี้ไม่มีสารอาหารตัวนี้เลย
ครับ
แล้วเป็นสารอาหารที่สำคัญมากวงการแพทย์เนี่ยสนใจอย่างมากว่าสารอาหารพีผ้าเนี่ยคืออะไรพีผ้าคืออ่าเป็นคำย่อนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คำย่อเนี่ยมาจาก peroxisome Proliferator Activate Receptor ตัวแรกเนี่ยคือช่วยในเรื่องของการเพิ่มออกซิเจน peroxisome นะฮะเพิ่มออกซิเจนในระดับเซลล์เซลล์แล้วได้รับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
ออกซิเจนเผาผลาญดีขึ้นนะครับตัวที่สอง
อืม
proliferator เซลล์มีการตายและมีการเกิดใหม่ตลอดเวลาอย่างที่
ค่ะ
อ่า
เรารู้นะเหมือนเรา
ใช่ค่ะอืม
ครับ
กัดผิวผลัดเปลี่ยนสีผลัดเปลี่ยนผิวเนี่ยแต่ถ้าเซลล์เกิดใหม่หน้าตาไม่ดีทำงานไม่ดี
ครับ
ค่ะ
ครับ
ร่างกายก็ทรุดโทรมใช่ไหม
ครับผม
อันนี้มันจะ protect ทำให้เซลล์ในร่างกายเนี่ยทำงานดีขึ้นผลิต
อืม
อืม
ค่ะ
เซลล์ใหม่ที่แบบเหมือนตัวแม่เลยแข็งแรงสมบูรณ์เลยตัวที่สามก็
ที่สมบูรณ์อืม ค่ะ
activate ก็คือช่วยกระตุ้นทำให้เซลล์เนี่ยทำงานโอ้โหแข็งขันเลย
ครับ
ค่ะ
นะฮะเซลล์ที่ตัวไหนขี้เกียจตัวไหนที่มันทำงานผิดวิธีผิดรูปแบบก็ให้มันทำงานถูกต้อง
อืม
แล้วก็ตัว receptor เนี่ยเป็นตัวเปิดปากเซลล์ทำให้เซลล์เนี่ยรับสารอาหารได้มากยิ่งขึ้น
ค่ะ
ครับ
เซลล์ก็จะทำการมีระบบเผาผลาญที่ดีขึ้นระบบเขาเรียกได้รับพลังงานมากขึ้นเซลล์ก็ทำงานแข็งแรงเต็มที่
ค่ะ
อืม
อืม
ก็ในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งละกันนะคะได้ยินอย่างนี้แล้วคิดว่ามันต้องส่งผลในเรื่องของความงามด้วยหรือเปล่า
ใช่
อ่า
แน่ๆเลยก็คือที่ช่วงที่ทานเนี่ยคนที่มีอยากได้เรื่องเอาง่ายๆมีปัญหาเรื่องผิวพรรณอยากจะ
เออ
ครับ
ทานเพื่อผิวพรรณใช่ไหมฮะ
ค่ะ อยากให้ผิวพรรณสดใส
ก็ ทานแค่ตัวนี้
ตัวนี้ช่วยได้เหมือนกัน
อ่าช่วยได้บางคนบอกโอ๊ยมัน
โอ้โห
คอลลาเจนอะไรไม่ต้องเลย
บำรุงสมอง คอลลาเจนอ่าตัวนี้มันก็มีอยู่แล้วไงฮะ
อ๋อมีอยู่แล้ว
โอ้โห
ใช่เพราะมันมี
ด้วย
บีสาม
ครบจริง
อ่าบีหก บี เก้าซึ่งพอเวลา
ครับ
ค่ะ
เข้าไปเนี่ยมันจะสร้างคอลลาเจนอิลาสตินเซรามายในผิวพรรณ
ค่ะ
เรียกว่ามันผ่องเขาเรียกสวยจากข้างในอ่ะ
อ่าฮะ
มันมันไม่ใช่แบบจากข้างนอกเข้าไปนะแต่มันสวยจากข้างในอ่ะ
ค่ะ
มาทำให้สดใส
มันใช
ผิวพรรณสด่ใสก็เลยดูดีเหมือนที่เขาบอกไงว่าดูดีจากภายในเป็นอย่างนี้เนี่ยค่ะ
มากขึ้นด้วย
ใช
เพราะว่าเราทานไฟโทไลพลัส
่
<laughs>
<laughs> แล้วอย่างนี้เรื่องของอายุอะค่ะเรื่องของวัยถ้าเกิดตอนนี้ก็คือเริ่มอายุมากแล้วนะคะคุณผู้ชมก็ไม่อยากจะมีริ้วรอยไม่อยากจะแก่ไม่อยากจะอย่างเงี้ยมันชะลอวัยได้ด้วยไหมอะ
อืม
ก็ตัวนี้มันจะมีสารอาหารหลายตัวนะครับอย่างเช่น ซี จี เอฟ อันนี้ตัวนี้เน้นในเรื่องของการลด ความอ่อนเยาว์เลย คือทำให้เราเนี่ยชะลออายุไม่ให้แบบ anti aging อ่ะนะไม่ให้มีริ้วรอยก่อนวัยไม่ให้มี
ครับ
ค่ะ
แล้วทำให้เรามี growth อ่าช่วยให้ร่างกายเนี่ยหลั่ง growth hormone เราก็จะได้ดูเป็นหนุ่มเป็นสาว
ครับ
อือหือ
อ๋อแสดงว่าถ้าใครที่มีริ้วรอยอยู่แล้วเนี่ยแล้วอันนี้เนี่ยมันจะทำให้แบบดูดูเด็ก
ดูดีขึ้น
คือผลิตภัณฑ์นี้มันเป็นแบบองค์รวมอ่ะคือถ้าเราต้องการอยากจะมี ส่วนไหนก็ตามที่เรามีความบกพร่องที่เราต้องการอยากจะดูแลอวัยวะส่วนไหนที่มันผิดปกติ
ครับ ครับ
เรากินแค่ตัวนี้ก็พอแล้ว
อืม
ค่ะ
คือเรียกได้ว่าอาหารโดยทั่วไปเขาจะเรียกว่า functional food คือกินเพื่อทีละตัวบางตัวเพื่อสมองบางตัวเพื่อระบบเลือดบางตัวถ้าเรากินแค่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันได้ครบเลย
ครับ อ่า ครับ
อืม
ผิวพรรณก็ดีขึ้น
ค่ะ
นะฮะร่างกายที่คนบอกว่าอุ๊ยมีอาการอ้วนนะฮะทานแค่ตัวนี้มันก็จะช่วยในเรื่องระบบเผาผลาญ
อ่า เฮ้ยเรื่อง
เฮ้ยลดความอ้วนได้ด้วยเหรอ
เรื่องนี้ได้ด้วย
จริงๆเขามีการแข่งขันกันด้วยนะทาน
ครับ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์นี้แทนอาหารเลยนะแบบไม่ไม่กินอะไรเลยแล้วทานแค่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ครับ ทั้งวันเนี่ยนะครับ
จริง นะฮะแล้วเขาสามารถลดน้ำหนักได้เป็นสิบกิโลเลยนะ
แล้วมันไม่หิวอะครับเวลาไม่กินอาหารแล้ว
คือ ร่างกายของมนุษย์เนี่ยมันมันมีความรู้สึกว่าอยากจะให้มีอะไรให้มันหนักหนักท้องเราก็
ค่ะ
ใช่
อาจจะกินผลไม้หรือดื่มน้ำผลไม้น้ำพันหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นหลักเลย
อ่าฮะ เพราะมีสารอาหารครบอยู่แล้วห้า
ค่ะ
ใช่
หมู่
คือมันง่ายอ่ะในในในการที่จะรับประทานใช่ไหมฮะเราไม่ต้องไปสรรหาอุ้ยอันนั้นมัน
ครับ
อืม
กระปุกนึงอันนี้วิตามิน
อ่า
หลายอย่างเต็มบ้านไปหมด
รวมกระปุกนึงโอ้โห บางคนเปิดตู้มาโอ้โห
อ่าอ่า หม
<laughs> มี
ลองเปิด
ดไปหลายหมื่นนะอย่างนั้นน่ะ
แต่อาหารเสริม
จริงๆลองไปเปิดบ้านตัวของคุณเองท่านผู้ชมนะครับลองไปเปิดบ้านดูแล้วลองเปิดตู้ดูเฮ้ยถ้าเกิดว่าเห็นอาหารเสริมเรียงเป็นเชลฟ์เลยเนี่ย
<laughs> ค่ะ
ครับ
แนะนำว่า
มีมีเออมี
ทานแค่ตัวนี้ตัวเดียวครบทั้งหมดเลย
ครับ อืมแล้วอย่างนี้วันหนึ่งนี่ต้องกินเยอะไหมครับ
ค่ะ เออต้องทานยังไงคะ
อ๋อวันหนึ่งใช่ไหมฮะ
กระปุกหนึ่งมีกี่เม็ดเอ่ย
กระตุกกระปุกนี้มันจะมีอยู่หกร้อยเมตร
หกร้อยเม็ด
โอ้โหเยอะเหมือนกันนะ
จริงๆแล้วปริมาณการทานเนี่ยไม่จำกัดขึ้น
ครับ
ค่ะ
อยู่กับเราเนี่ยหกร้อยเม็ดน่ะถ้าเฉลี่ยเอาให้ทานหนึ่งกระปุกภายในหนึ่งเดือนเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันก็ทานอยู่ที่ตกประมาณวันละยี่สิบเม็ดเอง
วันละยี่สิบเม็ดนี้ต้องแบ่งเป็นแบบเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนหรืออะไร
วันละยี่โอ้โห เออหรือว่าทานทีเดียวเลยคะ
ใช่แบ่งแบ่งได้
อย่างนี้ไหมฮะ
แบ่งได้
ครับจะทานรวดเดียวหรือจะทานแบบคือทำยังไงก็ได้ให้เพราะว่าในหนึ่งวันเนี่ยเราควรจะต้องได้รับสารอาหารให้ครบห้าหมู่อยู่แล้ว
ครับ เอาแล้วแต่เลย ครับ
ค่ะ
เราจะกินยังไงก็ได้จะกินเล็กๆน้อยๆหรือจะกินทีเดียวทั้งหมดก็ได้
อืม
อย่างคนที่เขาทานเป็นอาหารเลยเนี่ยเขาจะกินวันละ สามสิบถึงห้าสิบเม็ดต่อมื้อ
อือ
อย่างเงี้ยก็คือ
ครับผม
หือ
กินแบบโอ้กินแบบไม่ต้องนับกันเลยใช่ตัวเนี้ย
ที่เขาแข่งขันกันใช่ไหมคะ โอ้โหแล้วเป็นไงคะผล
ผลก็คือน้ำหนักลดลงไป อ่าสิบกว่ากิโลนะฮะน้อยที่สุดเลยนะสองกิโลยังไงลงแน่
ค่ะ สองกิโล
ในระยะเวลา
ๆเดือนเดียว
เดือนเดียวหูยเป็นสิบ
เดือนเดียวแล้วสุขภาพ
ใช่
โล
ร่างกายเป็นไงคะ ถ้าเกิดทานทานตัว
เนี่ยแล้วนะฮะ ในในผลิตภัณฑ์เนี้ยนะฮะก็คือในในกล่องเนี่ยก็จะเป็นกระปุกในกระปุกก็จะมีซองฟอยล์
ค่ะ มีซอง อืม
นะฮะแล้วก็ฉีกซองอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะฮะ
อืม
แล้วก็
อ๋อ มีซิปล็อกด้วย
ใช่มีซิปล็อกให้นะครับแล้วก็
ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ
วิธีการแกะก็อย่างนี้เลยข้างในก็จะมีกันชื้น
ค่ะ
อ๋อ
ว่าไป
ครับ
นะครับแล้วก็วิธีการทานก็เทใส่มือ
อ่าฮะ
อืม เป็นเม็ดกลมๆสีเขียวๆแบบนี้ค่ะ
อ่าอย่างเงี้ยฮะ เนี่ย
แล้วกินทีเดียวฟึบ
ทานอ่าจริงๆทานหมดนี่เลยก็ได้อันนี้
ทานกับน้ำ
ครับ
มันเกินเกินสิบห้าเกินยี่สิบเมตรแล้วเนี่ยนะแต่จริงๆเราไม่ต้องใส่ใจเลย
เกินนะ ครับผม
ค่ะ
คือจริงๆเราสามารถทานได้เลย
และการดูดซึมอะครับ
อืม
การดูดซึมเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ระยะเวลา
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในสองชั่วโมง
คือไม่ต้องทานอาหารร่วมด้วยก็
สองชั่วโมง
ใช่
สามารถดูดซึมได้
จริงๆดีที่สุดเลยคือทานตอนท้องว่าง
อืม
ครับ
นะฮะเพราะว่าร่างกายเราเราต้องการตอนเช้าๆเนี่ยอย่างบางคนตื่นเช้ามาเขาบอกว่าอาหาร
ค่ะ
ครับ
ที่ดีที่มื้อที่ดีที่สุดคือต้องทานอาหารเช้า
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะแต่เราก็ทานอาหารเช้าน้อยมาก
ครับผม
นะฮะ
ค่ะ
น้อยมากนะฮะ
ครับ และงี้ถ้าใครที่สนใจแล้วดูอยู่แล้วแบบเฮ้ยอยากจะหาซื้อนี่ซื้อได้ที่ไหนครับ
อ๋อตอนนี้ call center เลยครับโทรเข้า
ครับ
ค่ะ
มาที่โทรมาที่เบอร์นี้เลยศูนย์ แปด หนึ่ง
ครับ
ค่ะ
นะฮะแปด หนึ่ง เก้า แปด แปด อ่าศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า แปด แปด หกสอง
หกสอง
ครับ
ค่ะ
นะฮะโทรเข้ามาที่เบอร์นี้เลยแล้วก็เราจะมีโปรโมชั่นให้ด้วย
อ่า
อืมเออโปรโมชั่นคืออะไรเอ่ย
โอ้แน่นอนเลย
สำหรับคุณผู้ชมรายการของเรานะคะ ไหนๆคุณเอ็มมาถึงนี่แล้วนะคะ ก็ขอโปรโมชั่นนิดนึงละกันนะคะ
ใช่ปกติกระปุกเนี้ยนะฮะกระปุกเนี้ยจะ
ครับ
อืม
เขียนด้านหลังไว้เลยว่าระบุราคาไว้เลยว่าอยู่ที่ สามพันสองร้อย
สามพันสองร้อยบาท
ค่ะ
วันนี้มารายการอร่อยคลับนะก็ต้องมีของอร่อยอร่อยอาหารดีๆให้เพราะฉะนั้นโปรโมชั่นเนี่ย
แหม่ สุดยอด
สองพันแปดร้อย ต่อกระปุกเอง
ครับ
เดือนนึงตกมื้อนึงไม่ถึงร้อยอ่ะ
ค่ะ
ถ้าถ้าเฉลี่ยต่อเดือนนะวันหนึ่งไม่ถึงร้อยบาทอ่ะแต่คุณ
อืม
ค่ะ
ได้สารอาหารครบถ้วนเลย
ลดราคาไปแล้วสี่ร้อยนะจากตรงนี้
ใช่ลดลงไปแล้วแล้วที่สำคัญนะถ้าซื้อสามกระปุกนะครับผมลดให้เลยเหลือกระปุกละ
ค่ะ
สองพันห้าร้อย สามกระปุก เจ็ดพันห้าร้อย เอง
โอ้ย
อ๋อคุ้มเข้าไปอีก
จากสามพันสอง
คุ้มเข้าไปอีก
สามกระปุกคุ้มเข้าไปอีก
เหลือสองพันห้า
ก็ทานได้ประมาณ สามสี่ เดือน
ใช่คือโอ้ถ้ากินกันทั้งบ้านเนี่ยบอกได้เลยสามกระปุกไม่พอแน่นอน
ค่ะ
นะฮะ
อืม
ค่ะ
ครับ
อ่า
ก็นี่เป็นโปรโมชั่นพิเศษ
แล้วถ้าใครที่แบบ อยากจะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม มีเว็บไซต์ไหมครับ
มีครับผมเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มายไพรม์ไลฟ์ ดอท คอม
สะกดไงเอ่ย
อ่า M Y my นะฮะ my ตัวฉัน Prime Life P R I M E
ครับ ครับ
L I F E นะครับมาย
ค่ะ my prime life dot com
ไพรม์ไลฟ์ดอท คอม
ครับย้ำเบอร์อีกครั้งหนึ่งดีกว่า
นะคะ
ศูนย์แปด
ศูนย์ แปด หนึ่ง
ครับ
นะครับ แปด หนึ่ง เก้าแปดแปด
ครับ
หก สอง
อ่า เพราะฉะนั้นถ้าใครที่สนใจนะครับ
นะคะก็
อยากมีสุขภาพดี แล้วก็ทั้งเรื่องผิวพรรณ ลด
ค่ะ
ใช่
น้ำหนักนะครับอ่ะสารอาหารครบถ้วน
โอ้เยอะแยะไปหมดเลย
ใช
ค่ะ
่
เยอะไปหมด เรื่องของการคนมีโรคประจำตัว คนที่ทานยาอยู่ทุกอย่างช่วยได้หมดเลยทุกอย่างดีขึ้น
ช่วยได้เลย
ทั้งหมดนะคะ ก็เหมือนเบ็ดเสร็จในกล่องเดียวนะคะ มีครบในอันนี้อันเดียวนะคะ
ใช่ ผลิตภัณฑ์นี้ชื่อว่า Vitalife
Vitalize Plus นะคะซึ่งคุณผู้ชมที่เป็นเอ่อคุณเอ่อคุณผู้ชมแฟนคลับของเราแล้วกันนะคะ
ไวท์ไลครับ
ครับผม
ก็โทรมาที่เบอร์ศูนย์อะไรนะคะ ศูนย์ แปดหนึ่ง
ศูนย์ แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ แปดหนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า แปด แปด หก สอง นะคะ ก็จะได้รับโปรโมชั่นสุดพิเศษไปเลยนะคะ จากราคา สามพันสองร้อย บาท เหลือ สองพันแปดร้อย บาทนะคะ ถ้าซื้อ สาม กระปุก เหลือ สองพันห้าร้อย บาทต่อกระปุกนั่นเองนะคะ
ใช่นะครับอ่ะยังไงวันนี้เราก็มาแนะนำเรื่องดีๆนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่มากๆนะครับ ที่อุตส่าห์แวะมาแนะนำให้เราได้รู้กันด้วยนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะคุณเอมขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมอ่ะสำหรับเบรกนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปพักกันแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเบรกหน้ากลับมาอยู่กับรายการของเรานะครับ กับอร่อยคลับครับ
ค่ะ